แต่ถามจิตใจเรื่องการข้ามขั้วว่าเรายินยอมให้นักการเมืองประกาศคำมั่นสัญญาประชาชนและไปตระบัดสัตย์แม้ว่าพยายามที่จะอธิบายไม่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับการกลับบ้านห่วงเวลาเดียวกันมันไม่เกี่ยวข้องกันได้ไง ท่านนายกทักษิณจะเคร่งครัดกับคนอื่นแต่กับตัวเองเวลาพูดโดยเฉพาะประเด็นเรื่องการกลับบ้านท่านไม่เคยพูดความจริงแม้แต่เพียงครั้งเดียวเป็นนิยายเน่าซ้ำซากในเรื่องการประกาศกลับบ้านแล้วไม่กลับหลายคนมีข้อสงสัยว่าคนระดับอดีตนายกรัฐมนตรีถึงสองครั้งเนี่ยว่างมากหรือยังไงในการประกาศว่ากลับบ้าน ที่ชนิดที่เป็นทางการร่วมยี่สิบครั้งเนี่ยแล้วก็สุดท้ายไม่กลับแม้แต่เพียงครั้งเดียวโดยไม่ได้สนใจว่าประชาชนคนที่เขารักตัวเองเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรนี่ไม่นับประชาชนที่เขาไม่รักตัวเองก็เป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่านายกทักษิณท่านก็เป็นบิดาแห่งการโกหกคนหนึ่งเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการประกาศ การกลับบ้าน สื่อมวลชนหลายสำนักได้ถามในช่วงสองวันผมก็ตอบเหมือนกันว่า เป็นทฤษฎีของการขายบ้านไม่เห็นบ้านอย่าซื้อ ก็คือว่าไม่เห็นนายกทักษิณที่สนามบินดอนเมืองก็อย่าเพิ่งไปเชื่อเพราะหลายคนอาจจะบอกว่าครั้งนี้เป็นการประกาศชัดครั้งแรกถึงสถานที่ และวันเวลาการประกาศสถานที่นั่งเครื่องบินมันจะไปลงที่บขสได้ยังไง ก็สนามบินมีอยู่สองสนามถ้าลงในกรุงเทพเนี่ยถ้าต้องการให้ประชาชนมารับมันก็ต้องดอนเมืองอ่ะเพราะสุวรรณภูมิเดินทางด้วยความยากลำบากเรื่องวันเวลาแน่นอนที่สุดเนี่ยศิลปะการประกาศการกลับบ้านของนายกทักษิณนี่แผลงๆอยู่ในช่วงระยะหลังมีอยู่ครั้งหนึ่งประกาศว่ากลับบ้านคนก็บอกกลับบ้านอีกแล้วก็คือว่าไม่กลับเอาครั้งนี้เนี่ยนะครับประกาศว่าตายก็ไม่ต้องเผาไม่ต้องฝังให้ไปดองศพของตัวเอง แบบประธานเหมาอะ หรือโจเซฟสตาลินก็คือหมายความว่าพยายามหาลูกเล่นใหม่ๆเพื่อให้คนเชื่อเรื่องการกลับบ้านระบุสนามบินดอนเมืองระบุวันที่สิบสิงหาผมจึงบอกพี่น้องประชาชนทั้งหลายผ่านสื่อสารมวลชนตลอดสองวันนี้ว่าตราบใดไม่เห็นนายกทักษิณยืนอยู่ที่สนามบินดอนเมืองก็อย่าเพิ่งเชื่อนะเพราะนายกทักษิณเนี่ยนะครับก็จะมีความคึกคักคึกขนองมีความสุขว่าจะได้กลับบ้านและได้รัฐบาลได้กลับบ้านคึกคักโอ้ชีวิต แฮปปี้สุดๆนี่คือระยะปัจจุบันนี้ข่าวดีก็จะได้ตามลำดับลำดับลำดับพอตอนทำท่าจะขึ้นเครื่อง ข่าวร้ายมันมาทุกครั้ง ทุกครั้งจึงหันหัวกลับทุกทีไม่ได้หมายความว่าที่ผ่านมาจะไม่เกิดการดิวอะไรดิวกันทุกครั้งจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตามท้ายที่สุดหันหัวกลับทุกครั้งคราวไปเพราะอย่างที่ผมบอกว่าความเป็นคนหูเบา และเขาก็ต้มตามความอยากหลายคนตั้งคำถามว่าแล้วทำไมฝ่ายที่เคยต่อต้านระบอบทักษิณหายไปไหนหมดเขาไม่ได้หาย เขารอว่าเมื่อไหร่จะมาถึงเพราะว่าถ้าออกตัวก่อนเดี๋ยวจะถูกใช้ มาเป็นข้ออ้าง ว่าถูกประชาชนต่อต้านและจึงไม่กลับมา ถ้ามาในสถานการณ์ของการพลิกขั้วย้ายข้างนะความรักนี่แทบจะมาลายหายไปนะใครคิดเนี่ยนะครับในทางการเมืองเอาเถอะเรื่องการขนคนไปรับเราก็รู้วิธีการกันแต่ถามจิตใจเรื่องการข้ามขั้วว่าเรายินยอมให้นักการเมืองประกาศคำมั่นสัญญาประชาชนและไปตระบัดสัตย์ แม้ว่าพยายามที่จะอธิบายไม่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับการกลับบ้านห่วงเวลาเดียวกันมันไม่เกี่ยวข้องกันได้ไงเชื่อ เชื่อว่าระหว่างปลากับข้องมันไม่เกี่ยวกันนะปลามันติดเบ็ดติดเบ็ดก็อยู่ในข้องก็คือว่าเกี่ยวแล้วมาอยู่ในข้องอ่ะข้องก็คือคุก ปลาก็คือทักษิณ นะครับแล้วก็กินเบ็ดแล้วก็มาอยู่ในข้อง มันก็เกี่ยวข้องกันอยู่แล้วระหว่างนะครับการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว ไอ้ที่ข่าวเนี่ยครับซุปเปอร์ดีลฮ่องกงทั้งหลายเนี่ย ทุกอย่างมันง่ายได้ขนาดนั้นนะ